สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้า อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงไลฟ์สาระครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีข่าวล่ามาเร็วครับ ก็คือการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสัตว์โอ้ล่าสัตว์อีกแล้วล่าสุดคุณผู้ชม ก็รุ่น M หกสองสี่ศูนย์ นะสดๆกันเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวมาวันนี้นี่เองนะครับก็มีคลิป teaser ออกมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพแล้วก็ teaser ที่ออกมาของรุ่นใหม่ล่าสุดตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับผมไปเลยเย้
ยิ่งใหญ่แห่งทศวรรษที่ทุกคนรอคอย ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า M หกสองสี่ศูนย์ แรงไม่หยุด เบาไม่ติดลม งานละเอียดไม่พลาด คล่องตัวไม่สะดุดด้วยเกียร์ไฮดรอลิก shuttle ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า M หกสองสี่ศูนย์ แรงคล่องตัวลุยงานได้ไม่ยั้ง
คุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชม teaser ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับสนอกสนใจกันหรือเปล่าสำหรับรุ่น หกสิบสอง ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศสดๆของในงานที่เปิดตัวกันวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับเย้ เปิดตัวออกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับรถรุ่น M หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช นะครับตรงนี้นะครับ ขนาดก็สมบุกสมบันเลยครับเหมาะสมมากๆเลยนะไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปคุณผู้ชม ว่ากันว่าตรงนี้ครับระบบเกียร์ได้เปลี่ยนใหม่เป็นระบบ ไฮดรอลิก shuttle นะครับก็เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถครับทำงานได้อย่างรวดเร็วและเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับ ด้วยเครื่องที่แรงและขนาดตัวที่เบานะครับก็สามารถทำได้ทั้งงานไร่และงานนาคุณผู้ชม จบในขั้นตอนเดียวเลยนะเนี่ยสำหรับคันนี้ครับผม สำหรับใครที่สนใจรอชมการรีวิวครับก็ติดตาม ไว้เลยนะครับผมกด subscribe ไว้นะครับเดี๋ยวจะมีการรีวิวแบบจัดเต็มละเอียดยิบให้แน่นอนครับสำหรับช่องเซลปอนออนซอนคูโบต้าของเรานะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ และเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ชมทั้งหมดไปแล้วสนุกสนใจกันหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับสำหรับรถรุ่นใหม่ตรงนี้หกสิบสองแรงเป็นรุ่นที่สามารถทำได้ทั้งงานไร่และงานนาก็อัปเกรดมาจากรุ่นหกสิบแรงเนาะหลายคนที่ว่าหกสิบแรงนั้นระบบเกียร์ยังเป็นแบบเก่าอยู่ตรงนี้ก็มาให้แล้วนะครับเกียร์ระบบ shuttle ตรงนี้เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถมาแล้วด้วยน้ำหนักตัวที่เบาด้วยก็สามารถทำให้สามารถลงนาได้ด้วยนะครับเห็นไหมภาพ teaser ที่ว่ามีลงตมลงโคลนได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ลงนาได้เรื่องด้วยเครื่องขนาดเครื่องที่ใหญ่นะครับก็สามารถ แรงที่แรงม้าที่กำลังม้าที่เยอะนะครับก็เอาไปทำไร่ดันดินอะไรนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าคันนี้ก็ถือว่าครบจบในองค์ประชุมเลยครับจบในคันเดียวนะคุณผู้ชมครับไงก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้กับเซลปอนนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวจัดเต็มละเอียดยิบนะยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับผมชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราได้อัพลงมานะครับแล้วก็จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยอย่าลืมนะครับถ้าชอบรถไถรักรถไถยังไงนะก็คือคอเดียวกันครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเย้ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ไว้เลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยังอ่ากดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย